ชาติพันธุมณิรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรปากพลี
ปราบยาเสพติดตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล เพื่อ ให้ดำเนินการกำหนดพิธีเปิดโครงการชุมชนบำบัดอย่างดำเนินโครงการร่วมกัน เพื่อพัฒนาการดำเนินการและการบำบัดโดยการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน และ
ติดนะครับทางนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลและก็ของ ทาง กฎแห่งชาตินะครับหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งชุมชนนะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติ กิจกรรมที่สร้างสรรค์ กิจกรรมที่ทำให้เกิดความสงบสุขการ คัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ของตำบลเข้มแข็งมีท่านรองผู้ว่าการจังหวัดนะครับท่านธนวัฒน์ปิ่นแก้ว สอดคล้องกับหมู่บ้านเข้มแข็งปัญหาของยาเสพติด นะครับพี่น้องคงจะทราบดีว่าเป็นปัญหาใหญ่นะครับก็ยังวนอยู่ในปัญหานี้ จะต้องเข้ามาร่วมกันในการแก้ไขปัญหานี้นะครับซึ่งภาคีเครือข่ายทั้งสาธารณสุขตำรวจปกครองทางด้านศาสนา นะครับทุกอย่างเข้ามาเนี่ยนะครับภาคสื่อมวลชนเองก็ดีนะครับ ผมว่า ปัญหาแก้ไม่ได้หรอกถ้าหาก
ต่อไปก็ท่านผู้ เรียนเชิญ คุณครับ
เลิกนะลดละเลิกขึ้น ตรงนี้ก็ คงได้ความร่วมมือจากท่านคณะกรรมการและกรรมการทุกท่านนะครับ ให้ท่านผู้ช่วยแจกครับ คือในคุ้มเนี่ยมีแต่งตั้งไว้ไหมครับ ที่แต่งตั้งไว้ไหม ไม่มีใช่ไหมครับเอางี้เดี๋ยว ผมจะปรึกษากับท่านผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ปรึกษาท่านผู้ช่วยนะครับที่หนึ่งนะครับ